สบายดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวมิงเข้าครัวเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวมิงสิมาตำบักถั่วเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็ปิ้งปลาขาวนาเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ลวกผักนำเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวก็ใกล้สิสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้องป้าเป็นไอทวนๆแล้วจ้าพี่น้อง สาวมิงก็สิมาเอือบปลาเด้อจ้าพี่น้อง ใส่กระเทียมเด้อจ้า ใส่ให้ปลามีความหอมเด้อจ้าพี่น้อง ใส่เกลือ แล้วก็ใส่แป้งนัวจ้า ขยำให้เข้ากันเด้อจ้า เอือบแล้วแล้วก็นำมาปิ้งเลยเด้อจ้า ปลาขาวนาคือว่าเพิ่นเอิ้นว่า นี่ สองพูดสิบพันเด้อจ้าพี่น้องอันนี้ อืม หอมกลิ่นกระเทียมมาเลยเด้อ หอมกลิ่นกระเทียมมาเลยจ้าพี่น้องเนี่ย ปิ้งปลาก่อนเด้อจ้าพี่น้อง คันเฮาตำบักถั่วก่อนมันสิถ่ายเครื่องเนาะ ปิ้งปลาสุกก่อนแล้วก็จั่ง ค่อยไปตำบักถั่ว ปลาเฮาใกล้สิสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ปลาเป็นตาแซ่บอีหลีเด้อจ้าพี่น้อง อาหารบ้านเฮาเด้อจ้าพี่น้อง ปิ้งปลาตำบักถั่วลวกผักจ้ำแจ่วแซ่บๆจ้าพี่น้อง ปิ้งปลาเฮาสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง อ่า เป็นตาแซ่บเลยจ้าพี่น้องเบิ่งเด้อ กินกับตำบักถั่ว แซ่บๆเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้
จี่หมักเล่นนำเด้อพี่น้อง เฮ็ดแจ่วหมักเล่นพี่น้อง แจ่วหมักเล่นปิ้งปลาแล้วก็ตำบักถั่ว ตำแจ่วหมักเล่นพี่น้อง ใส่หมักเผ็ดแล้วก็ใส่แป้งนัวหน่อยหนึงพี่น้อง ตำหมักเผ็ดแล้วเลยพี่น้องใส่หมักเล่นลงไป ตำหมักเล่นให้หมุนกันเด้อพี่น้อง ใส่ปลาแดกเลยพี่น้อง ใส่ไปหน่อยนึงพี่น้อง แล้วก็มันเนียนๆให้มันเข้ากัน ซอยผักบัวใส่เลยพี่น้อง ผักบัวที่จี่ไว้พี่น้อง จี่ไว้มันหอม โอ้เสียงดังขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนะ ชิมมันก่อน อืมได้เลยพี่น้อง ข้าวหม้อลวกผักเลยพี่น้อง ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง
ใส่เกลือลงไปพี่น้อง
ตำมักถั่วเลยเลยพี่น้อง ใส่มะเขือใส่กระเทียม ตำเลยพี่น้อง
ใส่หมักถั่วไปเลยนะจ้าพี่น้องแล้วก็ตำให้แหลกเลยจ้า ปาดมักเล่นใส่เด้อจ้า แหลกก็ตามด้วยมะกอกเด้อจ้าพี่น้อง ใส่มะนาวเลยจ้า ใส่แป้งนัวจ้า แล้วก็น้ำตาลนิดนึงจ้า แล้วก็ปลาแดกปลาร้าจ้า แล้วก็ตำอีกเถื่อเด้อจ้าพี่น้อง ชิมเบิ่งนะจ้าพี่น้อง อืมแซ่บเลยจ้าพี่น้องปลาแดกปลาร้าแล้วเลยจ้าพี่น้องตำบักถั่วจ้า น้ำพดละจ้าพี่น้อง ใส่ผักลงไปเลยละจ้าพี่น้อง ลวกผักจ้า
ผักซุปเลยเด้อพี่น้อง ตักใส่จานกันพี่น้อง แล้วจะได้พี่น้องตำหมักถั่วปิ้งปลาพี่น้อง กับแจ่วมักเล่นแล้วก็ลวกผักพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง อาหารบ้านเฮาแซ่บๆสบายดี
สบายดี
สบาย
พี่
พี่น้อง
ดีจ้าพี่น้องอ่ะน้อง
น้อง มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้
ปลาบะกุ้งเฮ็ด
สาวหมิงเป็นคนตำนะ ตำมักถั่วแล้วก็ปิ้งปลามาสู่ปู่กินพี่น้อง
ตำบักถั่วปิ้งปลา
มาพี่น้องกินน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
มาเด้อจ้าพี่น้อง
ลองชิมเบิ่งฝีมือหลานไผ่เจ้า
เจ็บเล่นบ่
แซ่บมักเล่นนะ
อานนท์
นั่นสบายดีแล้วบ่ลูกเจ้าสบายดีได้ไหม
สบายดีลูกสบายดีสบายดีลูกสบายดีอ่ะ
สบายดี
กินสบายดี
เริ่มหูแล้วเนาะ
หัวแล้วผม
ว่าสบายดียิ้มเนาะ
เอ้ยเยอะเยอะเยอะบ่ได้ลูกบ่ได้บ่ได้ บ่ได้ลูก อืม <laughs> ได้ไหมป้อนอ่ะ ป้อนเด้อ อ่ะบ่มันเลยลูกอ่ะ
น้ำมัมมัมมัม
เด้ออ่ะ มัมมัมอ่ะ กินแหละ มัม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 
อิ่มแล้วบ่
อืม โอ้ย อย่าลูกอย่า อืมมัมมัมมัม มันจะดึงป้าเบื่อ มัม อืม
กินข้าวเด้อไอ้อ้น
มาเด้อป้ากินข้าวเด้อ ข้าวเช้าเด้อ พอดีอุ่น
พอดีงาม
พอดีอุ่นพอดีอุ่น
<laughs> พอดีอุ่นนะ อ่ะลูกมา เอาไปกินข้าว
มาเด้อพี่น้องเด้อเห็นกัน ปลาไปตลาดเมื่อวานอยู่
อืม
เดี๋ยวไปหมดคืน นัวขัก นัวแก่
อืม อันนั้นเล่นยังลูกยังอันฮะ มาม่า เด้เด้เด้มาม่า
แม่มานอนนานนอนคืนหนึ่ง
อืม
พอหายคิดฮอด <coughs> บ่เห็นกันดนละเด้เพิ่น อันนางบ่ได้มานำเบิด
ไม่ใจแม่
มัมมา มัม
เก่ง สบายดีลูก สบายด
โอ้สบายดีเลยเป็น
ี
เป็นแล้ว เป็นแล้ว สบายดีก่อน
ลูกพุ่น ลุงปานะอาสบายดีอะลูกสบายดีเด้ออ๋อกบหัวน้ำ อืมเพิ่นเริ่มเห็นหู
เป็นจะเป็นยูทูบเบอร์เลยเนี่ย
อืม ไปโรงเรียนหันเดหันเด
อืม
บ่ถอดลูก
แต่สบายดีเป็นพ่อก็เปิดช่องให้เรามั้ง
อ่า
อันนั้นเศร้าแล้วนั่น ก้มหัว ก้มก็จน หัวหมอกสิพื้นนั่นแล้วนี่ มัมมัม ตอนนี้แซ่บอยู่วะตำถั่ว
ครับครับครับ
แซ่บปลาแดก ปลาแดกปลาร้าพริกทิพย์แซ่บนะ
นัวครับ
อืมแซ่บ
ไปได้กระปุก
อืมนี่นี่กัน แปลก อะไร
อืม
ผมอยากแหละ
อืมอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วมึง
น้ำกังนะผมกัง
เจ้านะป้อนละ
โอ้ปีมันนะก่อน
<coughs> เจ้านี่ก็ป้อนละอิ่มแล้ว
เลย
ฉี่กับปูนไปกินข้าว
มาอยู่ชิโนติดปู่ครับติดปู่กับน้องนัดแห้ง
แต่เก่าบนย่านเนาะ <coughs> แต่เก่าบนย่าน
อืม
มาจองในบ้าน โอดเลย
อันจะฟรีได้หรือนะ
นอน
อืมดีก็ลูก
มึงเหรอ
ผักแม่มั้ง
นะ ไม่เผาจะมาหาหรอ อืม
อืม
ไม่เผาจะมาหาเปล่า
หาอนนท์ลูก
อืม
หาอนนท์เด้อ
มามันอีกเลย
เราไปตัดฝน
แม่เราไปขัดโคนเนาะ มันเราไก่สิมาหอเลย มาหอแล้วบ่
ตัวไปกินในฮอบบ้านหน้า
มาไวอีกเลย
ขามาที่ไหน
เรามา
ขามาลงชื่อเขาไปรับมั้ง ดูถึงแล้วเมื่อ
เพิ่นนอนเล่นน้ำร้านเพิ่นจัดพี่น้อง
ตัวนึง
มาพี่ไม่ได้
ทำไมฮะ
ไม่ง่า
กินข้าว
เอาเลย
ย่าเพิ่นล้างถ้วยอยู่เด้อจ้าพี่น้อง
น้องนัดเซ็งเนาะ
มาไปโรงเรียน
น้องนัดไปเซ็งแต่เศร้า
ไปโรงเรียนแต่เช้าๆเพิ่นไปเซ็ง นี่อีกจังมื้อจังเซ็งแล้วบ่กู
สองหมื่น
เดี๋ยวไปหนึ่งเลยเนาะ
อืม หลายวิชาเติมเนาะ
สองหมื่นวิชาสองวิชา
อืม
บอกลาพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องฝากช่องกุ้งบ่อลาวน้องน้องด้วยพี่น้องและก็ฝากช่องน้องอานนท์รัชชานนท์ด้วยพี่น้อง
อานนท์ น้องอานนท์รัชนนท์เนี่ยเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็
ฝากช่องน้องนิว ที เค เอช พ่อหวัน ที เค เอช แล้วก็น้องนัทพ่อหวันแม่น้อย
น้องนัดพ่อวันแม่น้อยเด้อจ้าพี่น้อง
บ๊ายบาย
ไปดีบ๊ายบาย
ลาไปก่อนนะจ้าสบายดีอานนท์สบายดีลูกสบายดี
สวัสดีครับ